สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
วันนี้นะคะ พูดคุยกับนายสัตวแพทย์ตันติกร รุ่งพัฒนา ผู้อำนวยการฝ่ายจัดการประชากรสุนัขและแมวประเทศไทย มูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณปุญญนุชครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอค่ะ ต้องถามก่อนเลยในเรื่องของจุดเริ่มต้นของโครงการค่ะ ของโครงการเรียก C CNVR ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซีเอ็น
ค่ะ
วี อาร์ นี่ถ้าย้อนไปที่จุดเริ่มต้นนะครับจริงๆ ชื่อโครงการเนี่ยเป็นเหมือนชื่อย่อของกระบวนการทำงานของเรานะครับซึ่ง C เนี่ย
อ๋อค่ะ
ย่อมาจาก Catch หรือว่าการการจับสุนัขมานะฮะ
ค่ะ
N ก็ Neuter ก็คือการทำหมันนะครับ
อืม
V ก็มาจากวัคซีนก็คือเราก็รณรงค์การทำวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ R สุดท้ายคือตัวที่แปลว่า
ค่ะ
return
อาค่ะ
ก็คือพอเสร็จสิ้นกระบวนการเราก็จะ return สุนัขกลับไปอย่าง ถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมครับ
ค่ะ อืม แล้วทำไมถึงได้เป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้ล่ะคะ
ครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยครับถ้าดูจากตัวเลขสำรวจประชากรสุนัขและแมวนะครับเป็นวิ่งอยู่ที่ตัวเลขประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเอ็ด ล้านแทบจะทุกปีเลยนะครับ
โอ้โฮ เยอะนะคะ
แล้วก็ โอ้เยอะมากแล้วก็ตัวเลขนี้ครับมันทำให้เราทำอะไรต่อไม่ได้เลยเพราะว่าต่อให้เราจะ
เยอะมากค่ะ
สั่งวัคซีนเข้ามาหรือจะรักษาสุนัขจรนะฮะในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เกินกว่ากำลังและจำนวนที่ที่ใครจะทำไหว
โอ้โฮ เดี๋ยวนะคะคุณหมอสี่สิบเอ็ด
เพราะฉะนั้นไอเดียแรก
ล้านนี่เท่ากับ
ครับ
เกือบ ๆ จะเท่ากับประชากรมนุษย์เลยนะคะ
สี่สิบเอ็ดล้านนี่คล้ายๆกับใกล้กับประชากรในกรุงเทพมหานครเลย
ใช่ ค่ะ เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากจนน่าตกใจ ไม่นึกว่าจะเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ขอตกใจก่อน โอเค ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
เนื่องจากจำนวนมันเยอะใช่ไหมครับเราก็เลยจำเป็นมากๆครับที่จำเป็นจะต้องควบคุมจำนวนไม่ให้ไม่ให้เยอะกว่านี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับนี่ก็เลยเป็นเป็นที่มาของโครงการหลักของมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยนะครับก็คือโครงการ
โอ้โฮ
ซี เอ็น วีอาร์
อืม
ของเราครับ
เข้า เข้าใจ เข้าใจ ต้องมีเลยโครงการนี้ ถ้าไม่มีนี่ไม่นึก นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าในช่วงหลัง ๆ นี้ก็จะเห็นเหมือนกันว่า เราแทบจะไม่เห็นสุนัข สุนัขจรจัดเหมือนกันนะคะคุณหมอ
โอ้ดีใจครับที่
ค่ะ
ที่เอ่อ คนเอ่อเขาเรียกว่าคนที่อยู่อาศัยจริงได้เห็นภาพว่ามันลดลงครับ
คือ คือเห็นน้อยลง ใช่ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเรา เราไม่ ไม่ ไม่กังวล
ครับอืม
คือมันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราไป เออ จริง ๆ คุณหมอ เมื่อก่อนอะจะเห็นอย่างในซอยบาง ซ อย่างในซอยที่อยู่เมื่อก่อนอาจจะเห็น โอ้โฮ มันย้อนหลังไปนานเหมือน กัน <chuckles> ก็จะเห็นว่าจะมีพวกสุนัขจร
ครับ
สุนัขจรจัด แต่ แต่เดี๋ยวเนี้ยไม่เห็นจริง ๆ นะคะ ยกเว้นมันอาจจะมีบ้างในบางซอยเล็ก ๆ อะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ
โอ้ดีใจมากครับเราเคยมีการทำสำรวจความคิดเห็นประชาประชาชนนะครับที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลจากพื้นที่โรงงานของเราเองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะตอบคล้ายๆกัน
ค่ะ
ว่าเขาเจอสุนัขลดน้อยลง
อื
นะครับเทียบกับเมื่อประมาณ
ม
แปดเก้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับอืมก็เป็นเรื่องที่น่าน่ายินดีครับ
คือมันทำให้เรากล้านี่ก็ ทำให้เรากล้าที่เราจะเดิน <chuckles> เดินในช่วงเช้าๆ
ใช่ครับ
เดินบนถนน <chuckles> เดินออกกำลัง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะต้องมีการถือไม้ หรืออาจจะต้องแบบชะงักไม่กล้าเดินเลย เพราะรู้สึกว่าจะกังวล
ต้องระวังตัวนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ต้องระวัง อา แต่ในต่างจังหวัดนี่อาจจะยังมีอยู่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเราไม่คุ้นเขาก็
ใช่ครับ
เออ ตรง เคย เคยเดินแล้วอะต้อง ต้องหยุดไง โอเค แล้วหลังจากที่มีในส่วนของโครงการนี้ขึ้นมา มัน มันมีผลอะไรยังไงที่เกิดขึ้น คือจริง ๆ ต้องบอกว่าเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากเลยนะคะคุณหมอ
โอ้ขอบคุณมากครับเรื่องเรื่องของผลลัพธ์ที่เราคาดหวังจากโครงการเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็คือการลดอุบัติการณ์ของโรคพิษสุนัขบ้านะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่นะครับทุกปีเลยจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับแล้วก็เรื่องต่อมาที่เราคาดหวังก็คือเราจะคาดหวังว่าลดความหนาแน่นของประชากรสุนัขลงได้นะครับซึ่งก็คือเรื่องที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณปิยนุชพูดสักครู่เลยส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการพัฒนาสวัสดิภาพสัตว์ขึ้นการทำหมันทำทำวัคซีนเนี่ยจะช่วยพัฒนาสวัสดิภาพสัตว์ได้เดี๋ยวหมอจะเล่าต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับสังคมมนุษย์
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม
เราก็คาดหวังว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นก็เหมือนกับคล้ายๆกับเราไม่ค่อยกลัวเขาเราเรากล้าที่จะออกไปชีวิตได้
ค่ะ อืมๆๆ ใช
หรือแม้ก่ระทั่งบางคนเนี่ยเวลาสุนัขลดจำนวนลงอย่างเหมาะสมเนี่ยเขาออกไปปฏิสัมพันธ์กับมันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเช่นเราไป เลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำหรือว่า
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าให้นะครับหรือว่าใส่ปลอกคอให้เหล่านี้ก็เป็น
ค่ะ อา
สัญลักษณ์แสดงความเป็นเจ้าของของคนในพื้นที่ด้วยครับ
อืม คือถึงแม้ว่าจะเป็นสุนัขจรจัด เป็น เป็นสุนัข แต่ว่าก็จะมีคนที่คอยดูแล คอยดูแลให้ข้าวให้น้ำ แล้วก็พาไปฉีดวัคซีน ก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
อา
เนื่องเนื่องจากโครงการ CNVR เรานะครับดำเนินงานมาเป็นปีที่เก้าแล้วนะครับปัจจุบันซึ่งเริ่มต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรานะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ขยายไปที่ปริมณฑลโดยรอบปัจจุบัน
ค่ะ
จะมีโครงการ CNVR เนี่ยขยายไปที่สิบสามจังหวัดทั่วประเทศอยู่นะครับปัจจุบันนี้
อื ม จังหวัดใหญ่ ๆ เหรอคะคุณหมอ หรือว่ายังไง
ใช่ครับ
คะ อา
เป็นจังหวัดใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับถ้า
ค่ะ อืม
ในในโซนภาคกลางนะครับก็จะมีกรุงเทพนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ อา อืมค่ะ ค่ะ อืม
ฉะเชิงเทราแล้วก็ควบรวมของชลบุรีเข้าไปด้วย
อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าเป็นภาคใต้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ อืม
พังงานครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงณปัจจุบันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ศูนย์ใหญ่เราอยู่ที่ภูเก็ตด้วยเพราะนั้นเกาะภูเก็ตเนี่ยจริงๆดำเนินงานมามากกว่า
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วด้วยครับ
อืม เดี๋ยวนะกำลังคิดภาพไปภูเก็ต ไม่เจอนะ ไม่เจอสุนัขจรจัด <chuckles>
ภูเก็ตนี่เราแทบจะ track หมาได้ทุกตัวเลยครับที่บนเกาะเพราะว่าเราภูเก็ตเนี่ยสมัยแรกๆถ้าย้อนไป
ใช่ไหม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยครับเขาสำรวจประชากรมาได้ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปดหมื่นตัวเลยบนเกาะปัจจุบันเนี่ยเหลือเป็นหลักพันเท่านั้นเองนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น CNVR จึงช่วยลดความหนาแน่นได้จริง
อ๋อค่ะ
เช่นเดียวกับความสำเร็จที่เราพบที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราลดความหนาแน่นภายในแปดปีทำงานเก้าปีทำงานแล้วเนี่ยลดลงกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมๆ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
คือเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย และอย่างหนึ่งอะมันมีผลเหมือนกันกับการ ถ้าเราต้องเข้าไปในพื้นที่ไหนแล้วไปเจอสุนัข ซึ่งเราไม่มั่นใจว่าเขาจะปลอดภัย หรือว่าเขาจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับเรื่องพฤติกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องของความหนาแน่นที่บอกได้เล่าความสำเร็จไปเนี่ยแต่เรื่องโรคพิษสุนัขบ้านี่นี่น่าสนใจนะครับโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเราสามารถลดอุบัติการลงได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืมๆใช่ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลย
อืมค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นจำนวนสัตว์นะครับที่ติดโรคพิษสุนัขบ้าปัจจุบันเนี่ยลดลงมากเลยในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับก็หมายความว่าประชาชนก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ อ้อ อื
ประชาชนก็ปลอดภัยด้วยเนื่องจากว่าการทำงานของเราเนี่ยเราจะมี
ม ค่ะ
Key to Success ที่แบบอยู่ประมาณสามข้อคือการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
CNVR เนี่ยทำตาม process ที่เล่าไปจะไม่สำเร็จถ้าไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แบบต่อเนื่องในหลักทุกวันนะฮะทุกวันเพราะฉะนั้นการลงหน่วยของมูลที่ซอยดอกเนี่ยเราลงงานเลยจันทร์ถึงศุกร์หยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
อื ม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเลยเวลาเราไปอยู่จังหวัดไหน
ค่ะ
น้องๆทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็ต้องไปอาศัยอยู่ในจังหวัดนั้นเป็นหลักปีปีกันเลย
อืมๆๆ
ครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จแล้วก็
ๆอืม
นอกจากนั้นเราต้องทำหมันเนี่ยให้ได้เปอร์เซ็นต์ในพื้นที่เนี่ยมากกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้การทำหมันมากกว่า
อ๋อค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ประชากรลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกไปแต่มันจะช่วยเพิ่ม
อืม
herd immunity ของโรค
ค่ะ
พิษสุนัขบ้านะครับเนื่องจากเราให้วัคซีนไปเกิด
ค่ะ
herd immunity ประชาชนก็ปลอดภัยสุนัขก็ไม่เกิดโรคติดต่อ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ต่อไปนะครับ
โอ้ ดีใจจังเลยค่ะ
ใช่แล้วก็
ที่มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอ
สุดท้ายคือ เวลาเราทำเสร็จ
ค่ะอืม
ครบสองส่วนที่หมอบอกไป
อืม
การที่เราจะย้ายหน่วยไปนะฮะให้เราย้ายหน่วยไปในพื้นที่ที่ติดติดกันไปเท่านั้น
อืม อ๋อค่ะ
นะเพราะว่าเมื่อเราติดติดกันไปเนี่ยสุนัขในพื้นที่ก็ทำหมันแล้วสุดท้ายเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เบาบางความหนาแน่นลงไปใช่ไหมครับสุนัขใหม่ที่จะมายึดพื้นที่นะอันอันนี้หมอจะพูดเสมอว่า
อา ใช่ อือ ๆ ๆ อา ๆ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่สุนัขเป็นเบาบางลงพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นที่มีแรงอาหารเดิมๆจะมีหมากลุ่มใหม่ก็มายึดพื้นที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม
การการที่หมากลุ่มใหม่เข้ามาถ้าเป็นหมากลุ่มที่ทำหมันแล้วและทำวัคซีนแล้วนั่นก็ประชาชนก็ยังปลอดภัยอยู่
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเกิดสุนัขที่เข้ามายึดพื้นที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำหมันและไม่ได้ทำวัคซีนอันนั้นน่ากลัวว่าเขาจะสร้างประชากรกลุ่มใหม่ขึ้นมาอยู่ดี
ค่ะ อื ม ๆ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องไล่ทำหมันโดยรอบ
ค่ะ
พื้นที่ที่ติดติดกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งจังหวัดอันนี้คือรถแบบการเดินทีมของเราด้วยนะครับ
อืม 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 อ๋อ ค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น เออมันมันเกิดขึ้นจากการวางโครงสร้างโครงการที่อยากจะทำให้มันสำเร็จจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บนบนภายใต้ concept ของ CNVR
อืม อันนี้สำเร็จแล้วค่ะคุณหมอ ต้องชื่นชมนะ รู้สึกแบบดีใจมากเลยที่ได้เห็นแบบได้คุยกับคนที่แบบอยู่เบื้องหลังเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่างตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัว สุนัข หรือว่าแมว
เข้าใจครับ
ที่เขาไม่ได้มีเจ้าของหรืออะไร แล้วเวลาไปไหนเนี่ยจะไม่กล้าเดินเลยนะ ถ้าตรงจุดนั้นมี แต่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ อา อย่างไปภูเก็ตมา ไปวัด ไม่มีเลยค่ะ วัดนั้นไม่มีสุนัขหรือมีแมวเลย
โอ้ครับ โอ้ยินดีมากครับยินดีมาก
เพิ่งนึกขึ้นมาได้ใช่ ค่ะ
ครับการจัดการเอ่อเราจัดการแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับเรามูลที่ซอยดอกมาต้นน้ำก็หมายความว่าเราหาสาเหตุก่อนว่าทำไมถึงมีสัตว์จรในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราพบความ ในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญมากกับคนไทยนะตัวจิตสำนึกก็เช่นกันหมอก็เพิ่งไปพูดที่กทมมาเมื่อเมื่อเมื่อวานนะฮะเมื่อวันก่อนนะว่าจิตสำนึกคนไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จับต้องยากมากเลยนะครับเราก็เลยอยากจะรณรงค์ให้
อืม ค่ะ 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 อืม
ทุกคนนะก่อนจะเลี้ยงสัตว์นะให้ให้ให้มองความพร้อมของของครอบครัวเราก่อน
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วถึงรับเลี้ยงถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายก็จะไปปล่อยทิ้งกลายเป็นภาระที่ต้นทางอีก
อืม อื มๆ จริง
เพราะต้นทางยอมรับว่าเกิดจากการทิ้งของคนนี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นหลักเลยยิ่งทิ้งมากประชากรที่ทิ้งและไม่ได้ทำหมันอีก
อื
ก็
ม
สร้างประชากรกลุ่มใหม่จนวันนี้เรามีสิบล้านตัวในประเทศ
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้นทางเนี่ยทางมูลที่เราเลยเอาฝ่ายความรู้หรือ education เนี่ยเข้าไปสอนทั้งคนใน generation ปัจจุบันและ generation
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
หน้าก็คือน้องๆระดับชั้นประถมนะครับเพื่อให้เขามีองค์ความรู้เลยนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
และจากนั้นเนี่ย CNVR ของเราก็อยู่ที่กลางน้ำคือช่วยประคับประคองยอดสิบล้านณปัจจุบันไม่ให้
ค่ะ ให้ลดลงอืมค่ะ
ไม่ให้มากกว่านี้ นะครับเราก็เลยออกไปจับทำหมันนอกถิ่นและ return ตัวอาร์
ค่ะ
นั้นสำคัญมากนะการ return เนี่ยเป็นการ return สัตว์ที่เข้าโครงการแล้วกลับไปเฝ้าถิ่นฐานเดิมของเขาเพราะสัตว์
ค่ะ
สุนัขโดยเฉพาะสุนัขนะครับมีพฤติกรรมหวงถิ่น
ค่ะ อ๋อ
หวงฝูงเขาก็จะป้องกันไม่ให้หมาตัวใหม่เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของคุณได้
อืม ๆๆของของเขาค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ทุกทุกพื้นที่จึง ดำเนิน concept ของสุนัขชุมชนแบบนี้ที่ล้อไปกับ
อืม
concept ของราชการปัจจุบันที่เราดำเนินการด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สุนัขเหล่านั้นเป็น barrier หรือเป็นกำแพงแบบสำคัญนะฮะ
อืม ๆ ๆกั้นอา ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขกลุ่มใหม่ที่ไม่ทราบประวัติเข้ามายึดพื้นที่ได้
ค่ะ อื
มันก็เลยเป็นการ
ม
สร้าง พื้นที่ที่เป็น safe zone ไปอีกประมาณสิบปี
ค่ะ
นะครับตลอดช่วงอายุขัย
ค่ะ อื
ของสุนัขเขาเลยนะเพราะฉะนั้นอายุขัยสุนัข
ม อ๋อ ก็คือหมดตัวนี้ก็คือจบ
จรเฉลี่ยวันนี้หกปีถึงสิบปี
อืม คือหมดชุดนี้ก็คือจบค่ะเข้าใจอาใช่
เพราะฉะนั้นสิบปีนี้เรายังมีเวลา ที่เราจะสามารถทำหมันในพื้นที่ข้างเคียงโดยรอบทั้งหมด
อืม อืม
นะแล้วก็ทำให้เกิดความครอบคลุมทางจังหวัดได้
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสำคัญรู้สึก
ครับ
ก็คือคนในชุมชนนี้เขาก็มีส่วนช่วยได้มาก ๆ ด้วย ใช่ไหมคะ ในการที่จะแบบดูแลหรืออะไรต่าง ๆ เพื่อให้เกิดมาซึ่งความสำเร็จในโครงการ
ใช่ครับรวมถึง
อืม
ปลายน้ำที่หมอยังไม่ได้เล่าสักครู่นะครับปลายน้ำเนี่ย
ค่ะ
การจะจบปัญหาสัตว์จรให้ได้นะครับถือว่า
อืม
สร้างสังคมที่ปราศจากสัตว์จรจัดได้เนี่ยต้องมองก่อนว่าสัตว์ตัวนึงจะหายไปจากท้องถนนเนี่ยจากสาเหตุหลักๆอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องแรกเลยถ้าสมมติเราไม่ทำอะไรกับเขาเลยนะเราเราจะเป็นต้องรอ
อา
ช่วงชีวิตที่เขาหมดไปอย่างที่บอกไปก็คืออาจจะสิบปีถึงยี่สิบปีให้เขาหมดอายุขัยไปตามธรรมชาติ
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็ทำการควบคุมประชากรทำหมันไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราบอกโอ้ยมันนานเหลือเกินครับไม่อยากจะรอเลยก็
อืมๆค่ะ
ทำได้เหมือนกันให้หมาหมดไปเลยวันพรุ่งนี้ก็คือการออกไปรับเลี้ยงกันครับคนละตัว
ค่ะ ค่ะ อา ที่บอกว่าหาบ้านให้น้อง
ออกไปอุปการะ ถูกต้องครับการหาบ้านนั้นดียังไงครับมันดีตรงที่ว่าหมาเนี่ยจะได้บ้านที่อบอุ่นไปอีกตลอดช่วงชีวิตของเขา
อา ค่ะ อืม ที่พร้อมจะเลี้ยง
สวัสดิภาพได้ความอบอุ่นได้นะครับและหมาก็หายไปจากท้องถนนด้วยหนึ่งตัว
อืม อืมค่ะ
นะครับ หมาสิบล้านตัวคนไทยหกสิบล้านคน
ค่ะ
เชื่อว่าทำได้ครับแล้วจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป
อืม อืม อืมค่ะ
ปัจจุบันสถิติการรับเลี้ยงสัตว์จรผ่านมูลที่เราเองนะฮะก็ในสำหรับคนไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอัตราเพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าเลย
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเทรนเราก็พยายามอยากจะช่วยเหลือสังคมกันด้วยคน่ที่พร้อมจะเลี้ยงก็ไม่ได้ไปซื้ออย่างเดียวอ่ะเขาก็พยายามจะหาช่องทางว่ามีมูลนิธิไหนที่มีสุนัขหรือแมวที่เหมาะสมกับบ้านของเขาบ้างเขาก็เข้ามารับเลี้ยงซึ่งโครงการ
ใช ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
สดอเองก็มีทีมที่เป็น adoption team ในทีมหาบ้าน
ค่ะ อา
ก็จะติดตามตลอดทั้งหาบ้านให้สุนัขในประเทศไทยและก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยครับ
อืม โอ้โฮ ไปต่างประเทศด้วยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ไม่ขาครับสุนัขบางตัวได้ไปวิ่งเล่นในหิมะมีหมอยังไม่ได้ไปวิ่งเลย
โอ้โฮ <chuckles> ขึ้นเครื่องไปอาใช่ๆเห็นจากในข่าวอา ค่ะ อืม เอ๊ะ แล้ว แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ติดต่อที่ไหนอะไรยังไงคะคุณหมอ ถ้าหากว่าเกิดมีคนฟังที่ฟังอยู่แล้วอยากจะรับเลี้ยงหรือช่วยดูแล
ครับ
ค่ะ
ครับก็ประชาชนสามารถเข้ามาจอยกับเราได้ตั้งแต่กลางน้ำเลยก็คือโครงการ CNVR นะครับสมมติว่าถ้าถ้าตั้งอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพนะครับก็อาจจะติดต่อประสานมาที่ ทีม CNVR ในกรุงเทพนะครับก็จะมีเบอร์โทรของโลจิสติกส์อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของทางฝั่งภาคใต้ที่หมอบอกไปที่ห้าจังหวัดนะฮะก็ประสานทาง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
CNVR ทางภาคใต้
อา
โทรเข้าเบอร์กลางของเราก็ได้ครับที่เป็น
ค่ะ
เบอร์เบอร์
ค่ะ
call center นะครับก็คือศูนย์
ค่ะ
สี่ หก หก แปดหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า นะครับก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีช่องทางให้กดเบอร์ต่างๆแล้วก็
อื ม อืม
ในเวลาทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะมีพนักงานเราแจ้งเบอร์ว่าคุณอยู่พื้นที่ไหนสามารถเข้ารับบริการที่ไหนได้บ้างในการทำหมันทำวัคซีน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าสมมติอยากจะหาบ้านก็สามารถโทรที่ call center ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายก็จะมีลิงก์เข้าไปที่ฝ่ายหาบ้านการหาบ้านนั้นต้องมองจากที่มันเหมาะกับครอบครัวเราจริงๆต้องประเมินด้วยว่าครอบครัวเราเนี่ยมีขนาดพื้นที่เท่าไหร่มีสมาชิกครอบครัวแบบไหนบ้างมีผู้เฒ่าผู้แก่มีเด็กหรือเปล่า
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีสัตว์เลี้ยงอื่นหรือเปล่าเพราะในการ adoption ปัจจุบันไม่ใช่แค่อยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่รับเข้ามาแต่ต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับครอบครัวเราหรือเปล่าเพราะเขาจะต้องกลายไปเป็นสมาชิกในครอบครัวเราคนหนึ่ง
คือต้องพร้อม
เพราะฉะนั้นถ้าเรา มองสัตว์เป็นเหมือนสมาชิกครอบครัวได้เนี่ยเราจะไม่ทิ้งเขาในวันข้างหน้าแน่นอนนะครับหมอมองตรงนั้น
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็อนาคตต่อไปก็เรียกว่า จะต้องมีการขยายพื้นที่ไปทุกจังหวัดเลยด้วยใช่ไหมคะ?
เป็นเป็นความตั้งใจของตัวหมอเองด้วยและมูลนิธิด้วยครับที่อยากจะกระจายไปที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่ต้องยอมรับครับว่ามูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งมูลนิธิเราเองเนี่ยไม่สามารถทำความสำเร็จนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ต้องการความร่วมมือทุกภาคส่วนเข้าช่วยกันโดยเฉพาะหน่วยงานราชการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจังหวัดไหนเนี่ยสามารถมีงบประมาณในการจัดตั้งทีมทำหมันเนี่ย
อื ม
เพื่อทำงานควบคู่กันไปได้ด้วยเนี่ยหมอว่า
ๆค่ะ
จะเป็นความยั่งยืนที่ที่สูงมากเพราะว่า
ที่ดีมากใช่ค่ะ
มูลนิธิเราเนี่ยมีทีมจำกัดปัจจุบันเนี่ย
ค่ะอื ม
เรามีทีมทั้งหมดในปีนี้ประมาณยี่สิบสามทีมนะครับที่กระจายไปเพราะว่าบางจังหวัดใหญ่มากต้องใช้หลายทีมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าจังหวัดมีงบแล้วก็ลงมาสร้างทีมเองอย่างเช่นกรุงเทพมหานครที่ปัจจุบันทำแล้วนะครับมีการจัดจ้างจ้างเหมานะครับทีมทำหมันข้างนอกเนี่ย
อืม อืม ค่ะ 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 อ๋อมาช่วยอา
เข้ามาทำตาม target เลยนะครับวิ่งวนทุกเขต
อืม อืม
เพราะฉะนั้นซอยด็อกเองเนี่ยก็มีแผนว่าจะขยายงานไปจังหวัดอื่นได้อย่างเช่นจังหวัดที่ยังเดือดร้อนอยู่นะฮะอย่างเช่นราชบุรีนะครับสมุทร
ค่ะ ค่ะ อืม
สงคราม
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอยุธยานะครับส่วนภาคใต้ก็เช่นกันสงขลานี่เป็นจังหวัดที่มีหัวบวกพิษสุนัขบ้าเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีแผนว่าจะขยายไปที่สงขลาหรือสตูลต่อไปด้วยครับ
อื ม ๆ ค่ะ แล้วอย่างนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย ในส่วนถ้าฟัง ก็คือเรื่องของการทำหมัน บุคคลทั่วไปก็สามารถพาไปทำหมันกับในส่วนของโครงการได้ใช่ไหมคะคุณหมอ?
ได้ครับสามารถเข้ามา
อ๋อ
รับบริการโครงการ ซีเอ็น
ค่ะ
วี อาร์ ได้แต่ว่าในโครงการ CNVR เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่สุนัขทุกตัวที่อยู่บนท้องถนนเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่สุนัขบ้าน
เจ้าของที่นำเข้ามาเนี่ย
อา
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของที่เลี้ยงแบบปล่อย
อา
แต่ก็ต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยในในโซนต่างจังหวัดจะเลี้ยงแบบนี้หมดเลยนะครับจะเลี้ยงแบบกึ่งปล่อยกึ่งเก็บนะครับซึ่งหมาที่เรา
คือมีเจ้าของ เออแต่ ป คือปล่อยให้มันไปเอา ตระเวนหากินเอาเอง ข้างนอก อย่างเงี้ย
อาจจะปล่อยเป็นบางเวลาก็ได้ครับอาจจะจะปล่อยไปวิ่งเล่นนอกรั้วเราก็แต่จังหวะที่ปล่อยไปวิ่งเล่นนอกรั้วเนี่ยมีโอกาสนะ
อ๋อเป็นบางเวลา อาๆๆอ้าว เขาไม่มีรั้วบ้านค่ะคุณหมอ คือต่างจังหวัดอะเขาไม่มีรั้ว
ใช่แต่ต่างจังหวัดบางทีไม่มีรั้ว
ใช่ เขาอาจจะแบบเลี้ยงตามสวน ตามอะไรอย่างนี้ คุณนึกไม่ได้ แล้วเขาก็จะตระเวนไปในละแวกนั้นค่ะ
ใช่ครับ
ไปบ้านนู้น บ้านนี้ บ้านนั้น สวนนั้นสวนนี้ ค่ะ
แต่ซึ่งมีโอกาสติดโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับถ้าไปกัดกับตัวอื่นหรือว่ามีโอกาสแพร่ลูกหลานได้ก็ช่วยเจ้าของกลุ่มนี้ด้วยครับแล้วก็ช่วยกลุ่มสุนัขชุมชนด้วยสุนัขชุมชนก็เหมือนเหมือนกับว่าสุนัขที่อยู่ตามตลาดนะครับตามวัด
ค่ะ ใช่ๆ อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ
หน้าร้านสะดวกซื้อต่างๆหรือว่าสุนัขที่เป็นสุนัขกลุ่มเร่ร่อนเลยสุนัขแบบสุนัขป่าเลยที่อยู่ตามป่าตามใต้ถุนตึกนะครับตามรูต่างๆจะออกมาหากินเป็นเวลาเพราะฉะนั้นสามกลุ่มนี้ครอบคลุมอยู่ในโครงการเราหมดเลยครับ
ค่ะ อื ม คุณหมอคะ ยังมีสุนัขป่าอยู่อีกเหรอคะ?
ป่าในต่างจังหวัดมีนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสุนัขที่คนชอบไปทิ้ง อ่าเวลาปัจจุบันเนี่ยคนคนทิ้งสัตว์ต้องต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อ ก็มาจากคน อืม
พรบป้องกันการทารุณกรรมและ
ๆ ค่ะ
สวัสดิภาพสัตว์สองห้าเจ็ดมาตรายี่สิบสามนะครับก็คือปรับที่ละสี่หมื่น
ค่ะ อื
นะครับสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไปปล่อยคนไปปล่อยเนี่ยก็
ม ค่ะ
หมอก็รู้สึกว่าจิตสำนึกต้องสร้างนะครับการไปปล่อยหมาเนี่ยหมาอาจจะไปเสียชีวิตบนในป่าหรือในท้องถนนที่คุณไปปล่อยก็ได้เพราะคนชอบไปปล่อยตามจุดต่างๆก็เลยสร้าง
อืม โอ้โฮ ไปปล่อยในป่า บางคนไปปล่อยในวัดไงคะ
สุนัข
แล้วนี่คือไป ไป ไปปล่อยในป่าด้วย โอ้ ปล่อยในป่านี่กะไม่ให้กลับมาให้ถูกบ้านเลยแน่นอนเลยเนี่ย ต้องอารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเศร้าใจนะครับที่ที่คนเรายังยังไม่ได้มองสัตว์เป็นคนในครอบครัวขนาดนั้นเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดปัญหาในครอบครัวเขาก็ส่วนใหญ่จะไปปล่อยแบบนั้นแล้วก็สงสารสุนัขและแมวมากๆนะครับ
จริง อืม จริง จริงค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลายมาเป็นเรื่องที่มันสร้าง สร้างผลกระทบใน ในสภาพแวดล้อมด้วยอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนที่เขาใจดีอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยดูแลสัตว์กลุ่มนี้ ก็คือพาไปทำหมันได้ ไปติดต่อไปได้เลย คุณหมอแล้วจริง ๆ แล้วมีพวกเฟซบุ๊ก มีอะไรยังไงด้วยไหมคะ เว็บไซต์
มีครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่สะดวกผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์หลักของเราได้ก็คือดับเบิลยู
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ซอยด็อก ดอท โออาร์
อา Soi Dog อา
จีนะครับในนั้นจะมี
ค่ะ อืม
งานต่างๆแยกให้คลิกง่ายๆเลยนะครับคลิกเข้าไปดูงานต่างๆแล้วก็มีเบอร์ช่องทางติดต่อทุก department ในนั้นด้วยส่วน
ค่ะ อา ค่ะ อื
Facebook นะครับก็พิมพ์
มๆ ค่ะ
ว่ามูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยประเทศไทย
อา ค่ะ ก็จะมีรายละเอียด
นะครับก็สามารถติดตามงานใน Facebook ได้ว่าตอนนี้เราอยู่จังหวัดไหนโครงการ
อืม อา
CNVR เนี่ยจะมีระบุเลยนะฮะว่าจังหวัดไหนและลงไปถึงอยู่ที่ตำบลไหนด้วยเพราะเราทำงานในระดับตำบลนะฮะตำบลจบตำบลหนึ่งก็ไปที่ตำบลข้างเคียงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ อื
ก็ถ้าอยู่ในพื้นที่ข้างเคียงอยู่ในพื้นที่ตำบลดำเนินงานอยู่แล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
แจ้งเรามาเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีพนักงานจับสุนัขเนี่ยรับส่งให้ฟรีนะครับก็จะไปบริการให้ฟรีด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ๆ เพราะฉะนั้นแบบเผื่อว่าจะมีการไปทำหมัน ก็ดูจากใน ใน ในเว็บไซต์นี้ได้ ในเฟซบุ๊กพวกนี้ได้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับการทำหมันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ได้วัคซีนป้องกันโรคพิษบ้าติดกันไปด้วย
ไม่ต้องจองคิว ค่ะ อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นในเฟซบุ๊กของทางคุณหมอว่า มูลนิธิออกทำหมันตามจังหวัดด้วยเหรอคะ มีคนมาตั้งคำถาม
ใช่ใช่ครับตอนนี้มีครอบคลุมสิบสามจังหวัดแล้วก็ยังมีทีมที่เรา
ค่ะ ค่ะ
funding หรือว่า support เขาเนี่ยอีกประมาณสิบเจ็ดโครงการทั่วประเทศด้วยครับ
อา ค่ะ อืม ก็ ก็คือเรียกว่า อา อย่างมีคนบอกว่าจะมีไปทำหมันที่สุพรรณบุรีไหมคะ ไอ้นี่ถาม ถามจากในเฟซบุ๊กของคุณหมอเลยนะ ค่ะ
ได้ครับสุพรรณมีอยู่สองโครงการที่เป็นโครงการนอกนะครับก็สามารถไปติดตามได้ครับ
อา ค่ะ อื ม โอเค แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าคนต้องการ
มีเรื่องแถวเรื่องบ้านนางบวชนะครับกับสองพี่น้องนี้ ที่แจ้งประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนได้ครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ โอ้ แล้วถ้าหากว่าอย่างคนต้องการสนับสนุนในโครงการทำหมันนี่ช่วยเหลืออะไรยังไงได้ในรูปแบบไหนบ้าง เพราะทุกอย่างมันต้องใช้ทุนทั้งหมดเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับในรบกวนเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์หลักก็ได้ครับจะมีช่องทางการบริจาคอยู่นะครับซึ่งช่องทางการบริจาคนั้นสามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้า
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
department ไหนจะบริจาคไปที่
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บริจาคที่ส่วนกลางนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปกระจายให้กับทุกโครงการที่หมอเล่าไปเพราะไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมการศึกษานะครับโครงการการทำหมันหรือโครงการหาบ้านเนี่ยเงินทุนที่เข้ามาทั้งหมดทั้งปวงเราเออสำคัญก็คือโครงการสวัสดิภาพสัตว์ด้วยฮะเกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ อ๋อนี่ไง อา ค่ะ อืม อืมอืม อืมค่ะ อาค่ะ
rescue ช่วยเหลือรักษานะครับแล้วก็ทำวัคซีนเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เงินทุนที่เราบริจาคมาก็ถึงทุกโครงการหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเข้าไปใน ในเว็บไซต์ได้เลย เพราะว่าอันนี้คือเป็นหลักแล้วก็ไม่ต้องไปบริจาคผ่านในส่วนอื่น
ใช่ครับ
ๆ เพราะเดี๋ยวอาจจะเป็นการหลอกลวง หรืออะไรต่าง ๆ ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเข้าไปที่ Soi Dog ค่ะ
ใช่ครับใน ในเว็บไซต์ก็จะมีบัญชีธนาคารแล้วก็เหมือนปัจจุบันจะมีพร้อมเพย์แล้วครับก็สามารถประชาชนสามารถ
ค่ะ อื ม ๆ ๆค่ะ ค่ะ
funding หรือว่า support เราได้ง่ายขึ้นรวมถึงโครงการ support ระยะ
อา ได้เลย ค่ะ อา
ยาวด้วยการ support ระยะยาวนั้นสำคัญตรงที่ทำให้เราวางโครงการระยะยาวได้การ
ค่ะ อื ม
บริจาคแค่ครั้งต่อครั้งอาจจะไม่ช่วยให้เกิดโครงการระยะยาวได้ใช่ไหมแต่ว่า
อาๆค่ะ
สมมติคนที่ funding ทุกเดือนนะครับ
อืมๆ
บริจาค donate เรามาทุกเดือน
ค่ะ
นะครับทำให้เราวางโครงการระยะยาวได้อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
โอ้ นี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยชีวิตของผู้สุนัขเลย ซอยด็อก ดอท โอ อาร์ จี นะ ต้องบอกเป็น ดอท โอ อาร์ จี ที เอช ด้วย มีทั้งให้รับเลี้ยงอุปถัมภ์ อันนี้มีให้คลิกเลยว่าอยากจะช่วยในรูปแบบไหนด้วยอา
ใช่ สามารถไปเลือกสุนัขและแมวที่เหมาะกับครอบครัวเราได้เลยครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ทางฝ่ายหาบ้านก็จะมามาทำสำรวจอีกทีว่าเรามีความพร้อมที่จะเลี้ยงแค่ไหนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ คือจริง ๆ นะ พอ พอฟังนะคะใน สอง โครงการของทางคุณหมอ แล้วก็รวมไปถึงที่ทาง กทม. ปีหน้าไหม ที่เขาจะมีการต้องลงทะเบียน หรือว่าต้องฝังชิปของสุนัข หรือว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัว เพื่อที่จะได้เป็นการป้องกันจัดการ ถ้าเกิดมีการทิ้ง จะได้รู้ถึงที่มาที่ไปของต้นตอของ ของ ของสัตว์ตัวนั้น มันก็คือจะช่วย ช่วยได้มากขึ้นในอนาคต คือมันจะแบบดีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทุกทุกวันนี้หมอหมอรู้สึกว่าเรื่องของสัตว์เนี่ยประชาชนมีความมีความสนใจนะครับมากขึ้นแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
solution ต่างๆเข้ามาช่วย
อืม
สัตว์จรมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆในยุคนี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะคุณหมอตอนทำงานนี้มีอุปสรรค
ครับ
มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ ใน ใน กว่าจะมาถึงในวันนี้ได้เนี่ยค่ะ
โอ้มีหลายเรื่องครับแล้วก็เอาเรื่องตลกตลกเรื่องหนึ่งก็ได้ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนที่เราเคยลงหน่วยนะฮะเขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครนะฮะเราคนยังคิดว่าซอยน้อยจับหมาไปกินอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม <chuckles>
ถึงจุดแรกๆก็มีโดยพนักงานจับเราเข้าไปจับสุนัขเพื่อเอาไปทำหมันใช่ไหมเดี๋ยวมาส่งคืนที่เดิมเขาก็ไล่ออกไป
อา อื
จับตอนนี้
ม ๆ ๆอืม
โกนออกมาเอาหมาไปทำไม่ดีร้ายจริงก็
อืม อ๋อค่ะ
ก็เป็นเป็นความยากของของการทำโครงการในพื้นที่ก็คือการสื่อสารไปถึงประชาชนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า ประชาชนจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนว่าการมีโครงการหนึ่งที่เข้าไปถึงสัตว์เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเขาในวันข้างหน้าอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องลงไปประชุมขอความร่วมมือกับทางท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะซึ่งหมอเองก็จะลงประชุมเองเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่ออยากจะให้ท้องถิ่นเนี่ยเอาองค์ความรู้เนี่ยไปบอกกับลูกบ้านประชาชน
ค่ะ อื ม
ให้เขารู้นะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีโครงการเนี่ยเข้าเข้าในพื้นที่แล้วนะ
อื มๆ ค่ะ
และทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับเขาบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยทุกคนช่วยกันในการประชาสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นจสร้อยก็เป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่ช่วยมูลที่ในการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ขอขอบพระคุณมากด้วยครับ
ด้วยความยินดี อืม ขอบคุณเช่นกัน นี่แปลว่าที่เคยมีข่าว นี่ไปกำลังจับสุนัขไปขาย ไปอะไรอย่างนี้ แปลว่าทีมคุณหมอหรือเปล่าคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราเรามีแต่ต่อต้านนะครับอันนี้มันเราไม่ไม่ได้เข้าร่วม
<laughs> คะ
ต่อ่ต้าน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด
อา
ครับเรื่องเกี่ยวกับการค้าเนื้อใหญ่ๆอย่างเช่นขนส่งเข้ารถ
อื ม ๆ ๆ ค่ะ
สิบล้อเพื่อออกส่งออกต่างประเทศสมัยนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับสมัยนี้เป็นการทารุณกรรมสมัยนั้นเนี่ยเราจับ
ค่ะ เออ ๆค่ะ อืม
จับแล้วก็ติดตามกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจับรถพวกนี้มาได้เนี่ยน่าสงสารมากน้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตคารถก็มี
อืมค่ะ อื
แล้วก็จับไปนั้นก็ไปฟื้นฟูที่ที่สถานฟื้นฟูต่างๆก็เป็นภาพที่ที่เขาเรียกว่าหดหู่ใจมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่สามารถทำกันได้แล้วใครเจอสามารถประสานทั้งหน่วยงานราชการอย่างเช่นกรมปศุสัตว์หรือว่าทางมูลที่ได้เลยนะครับเราก็จะ
ม อืม ค่ะ อืมเข้าใจ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ โอ้มันมี
เป็นตัวกลางในการดำเนินดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ด้วยครับ
เพราะว่าโทษหนักเลยนะ กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ แล้วอย่างตอนนี้มันเหลืออยู่กี่ล้านตัวแล้วคะคุณหมอ?
เอ่อถ้าสมมุติเป็นจังหวัดที่มีโครงการ
ค่ะ
CNVR อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเหล่านี้โชคดีเพราะว่าประชากรสุนัขนะครับลดลงกว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับปัจจุบัน
อ๋อ ค่ะ
อ่าก็คือในในกรุงเทพปริมณฑลต่างๆตอนนี้ลดลงมาก
อืม
นะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นๆต้องเดี๋ยวจะสิบสามจังหวัดที่กล่าวไปนะครับอันนี้ก็ต้องพึ่งหลายๆอีกหลายๆหน่วยงานหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือ เอ็น จีโอ
ค่ะ
ต่างๆในพื้นที่สร้าง
ค่ะ
ความแข็งแรงร่วมกันแล้วก็ดำเนินโครงการกันไปก่อนแต่ว่าเราจะวันหนึ่งเราก็จะพยายามขยายให้ได้ทั่วประเทศให้ได้ครับวันหนึ่ง
อืม อืม โอ้ ค่ะ นะคะ เชื่อค่ะคุณหมอว่าวันนั้นน่ะมาถึงอย่างแน่นอน แล้วก็ในระยะอันใกล้นี้แหละนะคะ โอ้โฮ ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากที่มาคุยกันในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ต้องบอกว่าดีใจค่ะที่ได้คุย เพราะว่าเห็นชัดเลย ว่า สุนัขจร ในแถวละแวกบ้านหายไปจริง ๆ ทำให้กล้าเดินบนถนน ค่ะ
ได้เลยครับขอบพระคุณมากๆนะครับกสที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการ
ค่ะ เออค่ะ
เขาเรียกว่าจุดประกายนะครับ
อืมค่ะ
ให้กับคนรักสัตว์เนี่ยเขาเห็นความหวังแล้วก็เห็น
ได้เข้าใจใช่
เห็นช่องทางในการจัดการในวันข้างหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณปิยนุชครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย